ค่ะผักกาดเขียวนะคะ ที่ดองไว้เนาะพอดีเพื่อนแบ่งมาให้สองต้นนะคะ ต้นเล็กๆเนาะก็เลย เอามาดองไว้ แล้วก็เพื่อนให้กระดูกหมูมานะคะ กระดูกหมูอ่อน ก็เลยดองไว้เดี๋ยวจะทำ ต้มกระดูกหมูเนาะ ก็ มาดูวิธีทำกันเลยค่ะทำแบบง่ายๆนะ ค่ะนี่นะคะเอาออกจากโหลแล้ว ดองก็เกือบเป็น10 วันค่ะ เพราะอากาศเย็นเนาะแต่ก็เปรี้ยวแล้วนะคะ เปรี้ยวนิดนึงละพอแล้วค่ะ ก็ นี่นะคะ กระดูกหมูอ่อนเนาะ เดี๋ยวมาต้มกระดูกหมู หัวผักกาดทำเองนะคะ ก็เพื่อนให้มาครบชุดเลยค่ะ <laughs> ค่ะจะลวกน้ำเอา น้ำมันมันออกนิดนึงนะคะ เพราะมันน้ำมันมันเยอะเนาะ <laughs> จะได้ไม่อ้วนนะคะ ค่ะก็มีกระเทียมเนาะ กำลังดีค่ะ เปรี้ยวเค็มกำลังดีเลย อร่อยค่ะ ค่ะผักกาดดองเองนะคะ ผักหั่นไปแล้วเนาะก็จะใส่กระเทียมนะคะ แล้วก็ผักกาดนะคะผักกาดดองเขียวเนาะ น่าทานมากเลย ค่ะกระดูกหมูพี่ก็ต้ม ไว้ให้มันเปื่อยก่อนนะคะ แล้วถึงจะมาใส่ ผักกาดดองเขียวทีหลังเนาะเพราะว่าไม่งั้นเดี๋ยวมันจะเปื่อยเกินนะคะ ก็ ต้มทิ้งไว้เป็นชั่วโมง2 ชั่วโมงแล้วนะคะ ก็เดี๋ยวมาใส่นะคะผักกาด ค่ะก็จะใส่กระเทียมนะคะ กระเทียมสดเนาะ ใส่เลยค่ะผักกาด ไม่เปรี้ยวมากนะคะ แล้วก็ไม่เค็มมากกำลังดีนะคะ นี่ เดี๋ยว คราวหลังก็เดี๋ยวจะไปซื้อมา ทำอีกเนาะ ค่ะเดี๋ยวก็จะต้มอีกสัก ครึ่งชั่วโมงนะคะ แล้วก็ปรุงรสด้วยเกลือเนาะ เกลือแล้วก็ ผงปรุงรสนะคะ แล้วก็ว่าจะใส่ ซอสหอยนางรมสักนิดนึงนะคะ ก็จะเสร็จทานได้เนาะ เสร็จแล้วค่ะ ต้ม ผักกาดเขียวนะคะ ผักกาดดองเขียวเนาะกระดูกหมูอ่อนนะคะ ทำแบบง่ายๆเนาะ สำหรับวันนี้ เดี๋ยวมาทานข้าวด้วยกันค่ะ นี่เลยวันนี้ ทำแค่นี้ค่ะ เอาง่ายๆเนาะ